สวัสดีครับ วันนี้ TVIT จะมาแนะนำการสร้างโฟลเดอร์เก็บไฟล์ต่างๆบน Google Drive นะครับ Google Drive ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ การให้บริการของ Google นะครับ ลองมาดูก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องเข้าระบบนะครับ ผ่านขั้นตอนนะครับ ของ Google นะครับ โดยใช้บัญชีของ gmail.com นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ถูกต้องแล้วเราก็คลิกลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับไปแล้วนะครับ ร้อยนะครับ ก็เข้าสู่ Google Drive ของเรานะครับ ทีนี้ เราก็จะมาสร้างนะครับ เริ่มสร้างก็คือที่เห็นเนี่ยก็คือโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์ที่เก็บงานหรือว่าไฟล์งานต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างนี้ก็คือ อาจจะมี โฟลเดอร์เรื่องการใช้ Google App for Education อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ที่ 2 ก็คือโฟลเดอร์เกี่ยวกับ Site นะครับ ก็เก็บงานต่างๆเกี่ยวกับ Site นะครับของ Google Site นั่นเองนะครับ ทีนี้ สมมติว่า เราต้องการสร้างโฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ การสร้างโฟลเดอร์นั้นจะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับ มาดูนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือ คลิกที่ปุ่มใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับปุ่มใหม่ ปุ๊บ เราก็จะเห็นคำว่าโฟลเดอร์นะครับ เห็นคำว่าโฟลเดอร์ เราก็คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ สมมติว่าโฟลเดอร์นี้เราต้องการสร้างงานเกี่ยวกับงานส่วนตัวของเรานะครับ ไม่เกี่ยวกับงานอื่นนะครับ อะไรก็ตามนะครับที่จะเก็บไว้ในส่วนนี้เป็นงานส่วนตัวนะครับ เราก็ตั้งชื่อว่างานนะครับ เราก็ตั้งชื่อว่างานส่วน ตัวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ชื่อโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มสร้างนะครับปุ๊บนะครับสักครู่ โฟลเดอร์ของเราก็จะแสดงขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เท่านี้นะครับวิธีแรกนะครับ วิธีต่อไปนะครับ การสร้างโฟลเดอร์วิธีต่อไปทำยังไงครับ วิธีต่อไปก็คือวิธีที่2นะครับ วิธีการสร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บ งาน บนโฟลเดอร์ของเรานะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาบริเวณพื้นที่ว่างนะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาบริเวณพื้นที่ว่างๆนะครับ เสร็จแล้วก็มาคำว่าโฟลเดอร์ใหม่นะครับ มา คลิกที่คำสั่งโฟลเดอร์ใหม่นะครับ คลิก1ครั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็อาจจะตั้ง โฟลเดอร์อะไรครับ อย่างเช่นงาน นัก ศึกษานะครับงานนักศึกษาเป็นต้นนะครับประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม สร้างนะครับ เท่านี้นะครับเราก็จะได้โฟลเดอร์งานที่เราต้องการเก็บไฟล์ต่างๆนะครับไว้บนโฟลเดอร์นะครับเพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ การใช้งานก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นั้นๆนะครับ อย่างเช่นเนี้ยนะครับ ในโฟลเดอร์นี้ก็เป็นโฟลเดอร์ว่างเปล่าอยู่ยังไม่มี ชิ้นงานเก็บนะครับ เท่านี้เราก็เรียบร้อยในการสร้างโฟลเดอร์ครับ ทดลองทำดูนะครับ ฝึกฝนบ่อยๆ จะเกิดความเชี่ยวชาญนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน พบกันคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ